สวัสดีนางบ้านป่านะคะ วันนี้วันอาทิตย์ อากาศติดลบอยู่พี่น้อง แต่ว่าเขาก็มีแสงเนาะ ไปไหม ไปเดินไหม ไปเดินด้วยกันหรือเปล่า มาเด้อ ไผสิไป มาเด้อ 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 ไผสิไปนำเด้อ อากาศดีพี่น้อง พุ้นน่ะตัวหนึ่ง คือดังไฟไว้ มันหนาว คึดฮอดเด้ คึดฮอด คึดฮอดยายอ้วน ยายอ้วนไปอยู่บนสวรรค์แล้ว คึดฮอด คึดฮอด หม่องเคยอยู่พี่น้อง อยู่เป็น 10 ปี ตอนนี้อยู่ผู้เดียว คิดถึงมากเลย ไปไหม ไป มาเด้อ มาเด้อ ที่ละรถอันนี้ก็รถประจำโตเพิ่นเด้นี่ คันใหม่ๆก็มีอยู่ บ่ขับ อันนี้เป็น เห็นรถคันนี้แล้วเป็นสัญลักษณ์เลย คันใหม่นั่น เอาเก็บไว้ลูกสาวพี่น้อง ป้า ใครจะไปด้วย เออ ไปนอนเกือก เขาขัดขนเขา อะเด้อ อากาศเย็นเย็น คันบ่มีแดดแฮงเต็กเด้พี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ พรุ่งนี้ก็ทำงาน ก็เป็นเวลา น่าจะ 4 อาทิตย์ สิเป็นเดือนละ คือที่พ่อใหญ่เสีย แม่ยายนางก็อยู่ผู้เดียว เพิ่นป่วย อายุเพิ่นก็ 77 หวยออกพร้อมเด้ งวดก่อนนี่คือกัน หวยก็ออก ไป บุปัน นี่ นอนนำซุมื้อเด้นี่ เพื่อน ตอนแรกบ่กล้านอนผู้เดียว นี่เด้เพื่อนนอน ตอนเพิ่นเสียอาทิตย์แรกน่ะ ฮอดแต่บ่กล้านอนเฮือนพี่น้องเอ้ย ให้หมู่มานอนนำ เพราะว่ากันอยู่กันสองเฒ่า พอผู้หนึ่งไป เหลือแต่ผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งก็คิดฮอด อันนี้ก็มาย่าง ย่างนี่บ่มีหยังเด้ ก็คิดฮอด เพราะว่าเคยมาย่างนำกัน ไปไสก็ไปนำกัน เนี่ยอยู่กันสองเฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้อยู่นำกันก็แต่ตอนไปเฮ็ดงาน อยู่นำกันเป็นเพื่อนกันนั่นล่ะ เพราะว่าเฒ่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อยู่เป็นเพื่อนกัน ก็มีความอบอุ่นเด้ เขาก็เป็นหลักให้เฮา อุ้ย น้ำอยู่ในสาพี่น้อง เบิ่ง น้ำอยู่ในสา กลายเป็นน้ำแข็งเลย มาทางนี้ผู้ปัน แม่จะพาไปดูน้ำแข็ง ว้าด หนาวหรือบ่หนาวก็เป็นน้ำแข็งพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เพื่อนบ้าน บ้านเพื่อนบ้าน คันมีสเก็ตเนี่ยไปลงไปเล่นได้เด้นั่นพี่น้อง <laughs> สเก็ตก็มีอยู่แต่ว่าบ่กล้าเล่น เบิ่ง ไปค้ำเบิ่งกันนะ ป๊าด แข็งพี่น้อง นี่ เบิ่งติล่ะ เออ ตกเด้อ แมวยังไปย่างได้พี่น้อง แมวไปย่างโชว์ ตกลงไประวังแม่ช่วยไม่ได้นะลูกนะ มาผู้ปัน เออ ลงไปนอนเป็นน้ำเด่นพี่น้อง <laughs> เย็นจนแข็งจนแมวลงไปย่างได้ มา แม่ซอยบ่ได้เลย คันมันตกอันแม่หนาว <laughs> เออ เบิ่ง เบิ่ง ย่างโชว์ เดี๋ยว เดี๋ยว ตกมา มันสิยาก มันสิยากข่อย มันเป็นน้ำเด้ลูก แต่ว่ามันก็บ่อันนั้นดอก เออ เป็นน้ำแข็งพี่น้อง น้ำเด้ อยู่ข้างล่างนะ เออ ย่างโชว์ ย่างโชว์ ผู้ปันย่างโชว์ <laughs> อย่าไปไกลเด้อ แม่ช่วยไม่ได้นะ ย่างแอบๆ นั่น นั่น ไปแล้วพี่น้อง โอ้ย ตกซะเนาะ มันสิซอยบ่ได้ได๋ เออ อยากจะโชว์เด้อเดี๋ยวนี้ เออ ตกมาแล้วข้อยสิไปซอยเจ้าแบบใด ข้อยซอยบ่ได้เด้ มาเด้อ มาเด้อย่างโชว์ มันบ่เป็นหยังดอก แต่ว่าเฮายังย้านเนาะ ย้านเขาแข็ง น่ะ เก่งแท้ๆ เอ้า เอ้า <laughs> โอ้ย หนาว หนาว หนาวเด้อพี่น้อง ใส่แล้วก็ลืมเลย คิดพ้อก็ค่อยสิเว้าต่อเนาะพี่น้องเนาะ มาถ่ายให้เบิ่งว่ามันอากาศหนาว อันนี้ก็ตอนนี้ก็หนาวหู หูบ่ได้ใส่หมวก อ่ะ เดี๋ยวใส่อันนี้คลุมก่อน ย่างซะก่อน กับแมว ต๊ะเอ๋ ปะ ปะ มาทางนี้เร็ว มื้อเช้านี้มาย่างรอบหนึ่ง ก็ยังขาวอยู่พี่น้อง ตอนนี้เขาก็มีแดดเนาะนี่ มีแดด ก็มีความอุ่นอยู่หน่อยหนึ่ง ก็ไคกว่าบ่แดด เออ นั่นแหละ มาย่างเก็บเอาบรรยากาศ ไว้เบิ่งเวลาคิดฮอด คนมาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนี่ย อันอีกผู้หนึ่งผู้พาเฮามาน่ะ เพิ่นเป็นหยังไป เฮาก็อยู่ผู้เดียว ถือว่าโชคดีอย่างหนึ่งอยู่ดอก ในความโชคร้าย เฮายังมีงานเป็นที่พึ่งอยู่ ถ้าเกิดบ่มีงานเนี่ย แล้วเฮาก็บ่ได้มีลูกนำ ก็เลยบ่ได้มีห่วงหลายปานใด ก็ดูแลแต่เจ้าของ <laughs> เก่งแต่เด้อนี่ เพื่อนฉัน <laughs> ระวังเด้อมันหนาว <laughs> นั่นล่ะพี่น้อง เว้าวกหน้าวนหลังก็ขอโทษขออภัยเด้อ เพราะว่าแม่ใหญ่นางเสียเส้น เสียเส้นหลายหลายรอบเด้ 2-3 ปีคืนหลังนี่มีแต่แบบสูญเสีย แต่มาอยู่สวีเดนนี่ งวดแรกก็น้องก็เสียพร้อมกันสองคน ถัดมาก็เป็นแม่ ห่างกันบ่กี่ปีเองเด้อพี่น้อง อันนี้พ่อเสียเดือนตุลา ก็เป็นวันเกิด เป็นวันเกิดยายอ้วน พ่อเจ้าของเสียนะ วันนี้พ่อกับแม่เสียไปแล้ว ห่างกัน 3 เดือน รู้สึกว่าเดือนมกรา ตุลา พฤศจิกา ธันวา มกรา มกรากะพ่อใหญ่อ้วนก็มาเสีย ห่างกันบ่กี่เดือนเอง มีแต่ความสูญเสีย เพราะว่าเฮาก็อายุหลายแล้วเนาะ คันคิดไปอีกแง่หนึ่ง มันก็มีแต่แบบช่วงที่พบแล้วก็จาก ก็คิดปลงไปนะ อันนี้มาย่างก็คิดฮอด คิดฮอดเพิ่นมาย่างนำ ย่างเป็นหมู่กันนะ ออกกำลังกาย ก็คิดฮอดเด้พี่น้อง แต่ว่าบ่มีหมู่ก็สิบ่ย่างไปไกลดอก ปกติสิย่างไปพู้นสุดพู้น ลอดสะพานไปพู้น หม่องรถแล่นพู้น แต่ว่าแม่ย่านางอยู่ผู้เดียว แม่ย่านางก็ต้องดูแลเจ้าของ ย่างแค่นี้ก็พอ ไป กลับบ้าน ไป ผู้ปานเดินแค่นี้ก็พอแล้ว มา มาสิไปต่อเถาะ คันอยู่สองคนน่ะก็ไปอยู่ อันนี้อยู่ผู้เดียวเจ้าของก็ต้องใส่ถุงมือก่อน มันหนาว ใส่ถุงมือก่อน เย็นเจี๊ยบเลยเด้พี่น้อง มาเร็ว ใส่ล่ะ เอา แม่พอไปใส่ เอาแม่ คอม มาเด้อ มาเด้อ มื้อนั้นไปเฮ็ดงาน มีเรื่องเซอร์ไพรส์พี่น้อง ไปเฮ็ดงาน วันศุกร์ อากาศติดลบ ประมาณติดลบ 10 น่ะพี่น้อง หนาวหนาว ขับรถไปกลางทางแล้วว่ามันสิบ่รอด คันสิคืนมาก็พอกระเทิน ก็เลยขับต่อ เอารถเครื่องน่ะ ไปจอดไว้บ้านหมู่ กะว่าเวลาเลิกงานแล้วก็สิมาลงรถเมล์หม่องนั้น แล้วก็สิขี่รถมอไซค์มาบ้านเจ้าของ เพราะว่าคันถ้ารถเมล์มาบ้านเจ้าของน่ะ มันถ้าโดนประมาณ 2 ชั่วโมงพู้นนะ อากาศมันหนาว จักสิไปถ้าอยู่ไส ก็เลยเฮ็ดจั่งซั้น บาดทีนี้พี่น้อง มาเอารถ กำลังขับรถ เลิกงานแล้ว แล้วมาเอารถน่ะ กลับมาบ้านเจ้าของ อากาศมันเย็นแฮงหลาย เกียร์มันค้างพี่น้องเอ้ย ขี่รถมา ออกจากตัวเมืองมา ไฟดับพึบ แล้วดับหม่องที่ว่า หม่องนั้นสิมีผู้เฒ่าเขาเคยเสียชีวิตหม่องนั้นเด้ เขานั่งรถเข็นไปแล้วบัดนี้ แล้วรถเขาแนมบ่เห็นเนาะ เขาก็เลยชนหม่องนั้นเลย ไฟก็ดับปึ๊บเลย มืดสนิทเลยเด้อพี่น้อง แถวนั้นมันมีแต่ป่า ตายแล้วแม่ใหญ่นาง ก็ชะลอ ชะลอบ่ได้บัดทีนี้ ก็เลยว่าเกียร์มันค้างบัดทีนี้ มีแต่หม่องไอ้แล่นบิดแบบว่าคือจั่งความเร็วคงโตนั่นนะ แบบว่ามันได้ส่ำนั้นนะ แต่ว่าเร็วล่ะ ถือว่าเร็ว ผ่อนบ่ได้เลย ผ่อนบ่ได้ ลดบ่ได้ ตายละ มืดก็มืด ก็เลย มันมีไฟตาน้อยๆ อยู่ เป็นไฟอันนั้น ไฟหลอดใหญ่มันบ่ติดเนาะ ก็เลยเปิดไฟหน่อยหนึ่ง ส่ำเทียนนี่แหละพี่น้อง บ่เห็นหุงอยู่ ก็พยุง พยุงมา จนฮอดบ้าน ตาย เล็งว่าสิไปลงหม่องใดดี เพราะว่ามันเบรกบ่อยู่พี่น้อง รถก็รถบ่อยู่ มันแล่นคงที่เลย ดีนะบ่มีรถสวนมา บ่มีรถตามตูด ก็เลยตัดสินใจ พอมาฮอดบ้าน ตัดสินใจว่า เอาละ ฮอดถิ่น ฮอดถิ่นเจ้าของแล้ว เลี้ยวแบบบ่ได้เปิดไฟเลี้ยวเด้ เพราะว่ามันบ่เห็นหุงพี่น้อง งมซาวมา บ้านคนตาย เลี้ยวเข้ามาบ้านปุ๊บ มันก็เป็นถนนหินแห่บาดทีนี้ ก็เลยกำเบรก กำเบรกรถมันก็บ่ มันบ่จอดเด้ เบรกน่ะใช้บ่ได้เลยล่ะ แต่ว่ามันชะลอลงหน่อยหนึ่ง มันชะลอลงหน่อยหนึ่ง แต่ว่าบ่สนิทนะ เฮ็ดจั่งซั้น เฮ็ดจั่งใดน้อวะ ตัดสินใจ เอ้า เป็นหยังเป็นกันวะ ลองเสี่ยงเบิ่ง คือว่าแถวนั้นมันก็เป็นพงหญ้านะ ก็สิ คือว่า ปิดกุญแจเลย ตัดสินใจปิดกุญแจกะทันหัน รถท้ายมันก็ปัด เดชะบุญ ยายอ้วนลาวก็คือสิพยุงรถไว้หั้นน่ะล่ะ ก็เลยเจ้าของก็เลยบ่เป็นหยัง มีบ่ล้มพร้อมพี่น้อง มีแต่ปัดซื่อๆ ถือว่าโชคดีสุดๆ เลย แล้วจนแม่ยานางบ่กล้าขี่อีกแหละ โอ้ย เอาไว้แค่นี้เนาะพี่น้อง มันสิยาวเกินไป เดี๋ยวมาเว้าต่องวดหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ